เราจะไปกินก๋วยเตี๋ยว เซ็งนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวพี่เสง เขาบอกว่าขาหมูเลิศก๋วยเตี๋ยวเลิศเราจะไปชิมอยากกินจับฉ่ายไม่รู้ว่าแกทำไหมวันนี้ อยากกินต้มจับฉ่ายมากๆ อ๋อบอยแบนด์บอยแบนด์ก็มีอยู่แล้วเป็นทีมสมาชิกเขานั่นแหละค่ะแต่ว่านี่หมายถึงว่าเป็นแบบว่าเป็นเหมือน งานดารานิดๆอะไรเงี้ยงาน influ นิดๆอะไรเงี้ย เป็นหน้าที่แบบว่าสามารถถ่ายแบบได้ขายงานได้ขายลูกค้าได้อะไรเงี้ยเป็น feel นั้น คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวมีคิดเนาะ สวัสดีค่ะ
ลูกคนสวย
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
นะยังไม่ได้ไป
ขอแพนกล้องไปได้ไหมคะ สวัสดีพี่เซ็งแล้วก็ไม่ต้องค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องโกกีคนสวยคนนี้สวยสุดแทนเข้าไปด้วย
ไลฟ์ใน TikTok ไม่ต้อง
คนนี้สวย
ฉันว่าเธอถึงเซ็นทรัลแล้ว
ยังไม่ได้ไปเลยพี่น้องนี่แหละว่าจะไปอยู่
ยังไม่ถึงเลยค่ะ
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
ตอนไหน ได้เลยค่ะ
อาหารเดี๋ยว
ลงส่วนบนก็ได้ลงส่วนบนก็ได้
คนอันนี้อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเซ็งนะคะตรงไหนอะ
นี่นะนี่ก็ได้ อันนี้คุณออนกับคุณน็อต
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จำได้ไหม แม่ออนพ่อน็อตอะ
ค่ะ
นอนผู้ใหญ่บ้าน
นี่แหละคนเก่ง
จริงๆว่าจะมาหลายวันแล้ว
น้องกี้ควรไปดูกันก่อนไม่ได้ไปเด้อ
ค่ะ
ว่าแม่ ติดผู้ชายแม่นัดผู้ชายไว้
โอ้โห
ใช่ครับ
บอกแม่นัดกับผู้ชายไว้แม่ไม่ได้ไปเด้อ
ว่าจะไป ไปกิน
กรมพละเหรอ
อืม
แม่
ก็ตอนทีมจะไปเต็มแต่ว่าจะกลับไปเบิ่ง
ดอนก็เลยไม่ได้ไปดูคอนเสิร์ตเขา
งานมาเริ่มใหม่
งานมันเริ่มบ่าย 2
เขาอยากให้ไป
เพิ่งเริ่มนี้
อ๋อ
ดูตลอดน่ารัก
โกกิ พอจบจะเปิดบาร์โค้ดที่อุบลแล้วลูก
เคยแสนหนึ่ง
เอาแบบโต๊ะห้า
จะไม่แปลกใครอ่ะไม่มีกี่เลยเหรอ
เขาบอกว่าขอจีบพี่อุ้ยอ้ายหน่อยได้ไหม
ปล่อยจอปูให้แม่ด้วยนะ
ไว้ เกี่ยวอะไร
ต้มยำอร่อย
แนะนำหน่อยแม่
ต้มยำอร่อย
ต้มยำ
เพราะมีสีชมพูนี่คือใคร
นี่หนูอยากกินจับฉ่ายแต่ว่า
ตับฉ่ายก็อร่อย ต้มกระดูกต้มเล้งก็อร่อย
จับฉ่ายกับ
กินแบบนี้
เอามาหมดเลยได้ไหม
ให้พี่น็อตไหมเพราะมีสีชมพู
ต้มยำดีกว่า
เอามาหมดเลยได้ไหมหิว
ต้มยำหนึ่ง
ทุกคนอยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวเซ้งนะคะ
จับชายหนึ่ง
ก๋วยเตี๋ยวเซ้งอยู่ที่ฮักมอขอนแก่น
ต้มยำเธอต้มยำไหมโกเกะ
ต้มยำก็ได้
ต้มยำสอง
เช่นอะไร
เล็ก
เส้นเล็กค่ะ
จับชายหนึ่ง
แล้วก็ข้าวสวยเล็กๆอะค่ะ
ส่วนเล็ก
ดีใจนะที่ไปคุยกับผู้ใหญ่แล้วเขาบอกว่าเขาไม่ได้ยินเวทีนี้ขนาดเรา
โกกีอยากถามผมจริงหรือผมต่อ
ก็ไม่ได้แบบว่าแต่ว่าเราก็พยายามลงกัน
ผมจริงค่ะผมจริงที่ติดเอาค่ะ
ข้าวสวย
มันคือ hairpiece ค่ะทุกคนมันคือ hairpiece
ไม่ต้องเอาไหม
ไม่เป็นไร
สวยไหม
โอเค
หมูสเต็กไหม
หมูสเต็กด้วยค่ะ
หมดไหมล่ะไม่รู้ หมดไหมล่ะลูก
หมดแหละโอเคค่ะ
เอาน้ำอะไรน้ำเปล่าน้ำส้ม
น้ำส้มดีกว่า
แต่ว่า
ไม่กินน้ำส้ม
เออได้อยู่ได้อยู่
นี่เป็นนางเอก
ได้อยู่น้ำเปล่า
ไม่กินน้ำเปล่า
น้ำส้ม
ก็ได้ค่ะน้ำเปล่าก็ได้
บอกว่าพี่เซ็งดีใจต้องบอกว่าเนี่ย
ทั้งวันยังไม่ได้ทานอะไรเลย
งานวันที่9กาล่าแล้ววันที่10
พี่ขาวเสื้อ
ต่อกันเลย2 วัน
พี่เสื้อขาวแว่นหลังคุ้นๆจัง อ๋อมี คนคุ้นๆมีคนข้างหลังเลย เปิดบางคนที่ขอนแก่นจ้าไม่ใช่ที่อุบลนะคะ รีบรีบออกครีมทาผิวของตัวเองเลยค่ะ
ไว้
ไม่ได้ดีใจเขาบอกว่าดี เขารู้ได้ว่าเอาตัวใหญ่มาเยอะ
ข้างหลังคุ้นมากทุกคนขอเช็ดกล้องก่อนได้ไหมแป๊บนึงนะ
ไม่ ก่อนเราจะเอาหนังสือมาให้
เห็นไหมชัดขึ้นแล้ว
แกคงเช็คแล้วใช่ไหม
เขาโทรหาเลยเขาหาเดี๋ยวเช็ค
แกก็ต้องอยู่ในสายประกวดอยู่แล้ว
สวยมาก
สายสปอนอ่ะ
ก็ดาว TikTok เคยเจอกันอยู่ค่ะเคยเจอกันอยู่ครั้งหนึ่ง เคยเจอกันอยู่ครั้งหนึ่ง พ่อน็อตไม่ on ใช่ พ่อน็อตไม่ on
โอเคก็อยู่เบื้องหลังนั่นแหละแต่ว่ามีงานก็ไปงานแต่ว่างานกาล่าจะเป็นงานกาล่าเขาบอกว่าเป็นงาน
เห็นอีกที่โดนแชร์ไหมคะ มีคนบอกเพจว่าผู้ใหญ่บ้านเป็นคนส่งเขา
แกไม่ได้ออกงานมาแบบ2 ปีแล้ว
ถ้ามีหลักฐานก็ส่งมาแค่นั้นแหละ
งานกันซอฟต์ไม่ออก
ส่งมา มีหลักฐานก็เอามาเปิด โกกีต้องทำลิปขาย จริงๆอยากทำทุกอย่างเลยแต่ไม่มีเงิน <laughs> ไม่มีเงินทำเลยอ่ะ
จะลุยแล้วค่ะ
แต่จะลุยแล้วจะลุยวิตามินแล้วก็ยาสีฟันแล้วก็ ไม่บอกดีกว่าว่าอะไร
สนามกีฬาที่แบบว่าเอาลัมโบไปอยู่บนอาคาร เอาลัมโบกินี่ไปอยู่บน
ขอบคุณค่ะทุกคนกดติดตามหรือยังคะ เคยเจอตัวจริงเป็นกันเองมากๆขอบคุณค่ะ จะพูดอะไรไม่หลักฐาน
บอกว่าอาคารแถว
คนเราจะพูดอะไรก็พูดได้ จริงๆพูดอะไรก็พูดได้หมดนั่นแหละ
เห็นในคลิปเขาส่งมาให้ดู เขาเป็นวิ่งรถยนต์ เขาเลยบอกว่าเขาอยากเปิดตลาด
เขาบอกว่าอย่าไปสนใจคำคนใช้ชีวิตให้มีความสุขก็พอ บ้านเดือนมีแต่คนน่ารักพี่อุ้ยพี่ไหนเล่าบ้านเดือนให้ฟังหน่อย
เอามันย้อน บ้านเดือนคือทุกคนอยากจะบอกว่า ตอนนี้บ้านเดือนมีสมาชิกอยู่3 คน แล้วเราจะปั้นให้3 คนเนี้ยเป็นมากกว่าแดนเป็นมากกว่าอะไรหลายๆอย่าง ตอนนี้ <laughs> กำลังหางานอินฟูให้มีใครอยากจะจ้างน้องได้นะครับ
ราคาน่ารัก
ราคาน่ารักน่ารัก สามารถพูดคุยกันได้ สามารถต่อรองราคากันได้นะครับอยากจะให้งานน้องมากๆทั้ง3 คนเลย อยากจะให้ อะไรเขาบอก <laughs> ไม่ได้ถามหาพี่สะใภ้
ใช่
เต็มคอมเมนต์อยู่นั่นแหละทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วรอติดตามบ้านเดือนของพวกเราด้วยเดี๋ยวเร็วๆนี้พรุ่งนี้จะมีคอนเทนต์
ไม่ใช่อะไร
พรุ่งนี้จะมีคอนเทนต์น้องโกกิกับหนุ่มๆบ้านเดือน
เออเดี๋ยวแจ้งเข้าไปในแชทบ้านเดือนหน่อยนะ แจ้งอาร์มด้วย
กับหนุ่มๆบ้านเดือนนะครับทุกคนนะ
บ่ายสาม
เดี๋ยวยังไงฝากกดติดตามด้วย อยากให้ทุกคนฝากกดติดตามรอนะคะ บ้านเดือนมีใครบ้างบ้านเดือนตอนนี้มีน้องเวฟแล้วก็น้องอาร์ตแล้วก็น้องบอลนะครับ ไอ้น่ารักเอานะครับ
อืม
หลังบ้านดีน่ารักใช่เราอ่ะ support น้องอยู่แล้วทุกคน เราอ่ะ support น้องน้องอาร์ต น้องเวฟแล้วก็น้องบอล น้องโกกิลง story ดูบ้านใครไม่ใช่บ้านค่ะคาเฟ่ คาเฟ่ของโกกิที่อุดรนะคะ คาเฟ่พี่น้อง
ไปที่ไหนกันคะอยู่ที่ ฮักมอค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวเซ้ง ชีวิตนี้ขายก๋วยเตี๋ยวไม่ได้เลยอะ เนาะ
ปัจจัยสำคัญเหรอ
สำคัญเขาจะไปเบิ่งกรมพลาเขาจะไปคัดผิวเด้
ก็ไม่ต้องมั้ง
ก็ขอใช่ไหมครับ
ทุกคนเดี๋ยวโกกีขอทานข้าวก่อนนะยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันใหม่นะคะใครที่กำลังดูอยู่ตอนนี้กดติดตามไว้หน่อยนะคะช่องนิถาวารุณโกกีนะคะนี่คือช่องจริงๆนะคะฝากกดติดตามให้หน่อยนะคะและเดี๋ยวจะมาอัปเดตข่าวสารกัน อะไรยังไงเดี๋ยวค่อยมาเม้าท์กันใหม่นะคะขอทานข้าวก่อนนะคะทุกคนกดติดตามหรือยัง กดติดตามหรือยังใครยังไม่กดติดตามกดตอนนี้เลยนะคะโกกิจะไปแล้วนะคะกดติดตามให้หน่อยเดี๋ยวเราจะมา ส่งข่าวบอกต่อสิ่งดีๆความสวยความงามกันเรื่อยๆนะคะทุกคนหรือว่าอัปเดตข่าวสารกันที่ช่องนี้นะคะใครยังไม่กดติดตามรีบกดเลยนะคะ